สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยว มาอัปเดตนะครับว่าทำไปถึงไหนแล้วนะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับเนี่ย ฟ้าฝนนะครับ ไม่เป็นใจตอนนี้ก็ฝนตก ตั้งแต่เมื่อวานนะครับตกทั้งวันทั้งคืน ตอนนี้ก็รอนะครับรอที่จะฉาบ ภายนอกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่า ภายนอกทำอะไรบ้างทำยังไงนะครับไป นี่ครับผมก็เป็น ภายนอกนะครับก็ทำการ ปั้นเสานะครับปั้นเสา เป็นเสาตัวใหญ่นะครับ ออกมาทั้ง4เสาแล้วแล้วก็จับเสียมไว้เรียบร้อยนะครับตอนนี้รอแค่ ฉาบภายนอกนะครับ จริงๆว่าจะฉาบวันนี้แต่ว่า ยังฉาบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันฝนตกเนาะกลัวว่าฝนตกลงมาแรงแล้วก็มันจะไม่จับตัวเนาะ นะครับเนี่ยดูน้ำฝนตกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสาหลังนะครับ เนี่ยปกติมีแต่รีวิวด้านหน้าเนาะดูรีวิวด้านหลังบ้างนะครับ เนี่ยเสาหลังก็จะประมาณนี้ก็จะไม่โผล่มาด้านนี้นะครับเพราะว่าด้านนี้จะ เอาไว้ นะครับ ใช้พื้นที่นะครับตรงนี้จะเป็น บ้านแมวนะครับก็จะเป็น ทำเหล็กขึ้นมาเป็นตะแกรงนะครับจนสุดทางนู้นเลยนะครับ ข้างบนนี้ก็จะใส่หลังคานะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่ รางน้ำนะครับ จะเอาไปใส่ทีหลังนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ ปั้นเสาเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้ง4เสา นะครับ ถ้าเกิดฉาบก็อาจจะฉาบ ทั้งหมดก่อนยกเว้นประตูนะครับ ประตูนี่ก็เอาไว้ทีหลังนะครับประตูเนี่ยเพราะว่า ช่างบอกว่าถ้าเกิดว่าเข้าออกนะครับ กลัวว่าจะไปจับประตูแล้วทำให้ประตูเลอะนะครับก็เลยต้องเอาไว้ทีหลังนะครับตอนนี้ก็ ทำรอบนอกไปก่อนนะครับ ภายในก็เสร็จสมบูรณ์หมดแล้ว เหลือแต่ปูกระเบื้องนะครับเนี่ยทางนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่มีการ ฝนตกเนาะ มาข้างในดีกว่า มีการร่อนทรายไว้รอแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะ ได้ทำการฉาบนะครับ เนี่ยประตูนะครับประตูบานใหญ่ก็ รอติดตั้งนะครับ ส่วนฝ้าก็เดี๋ยวไว้ทีหลังนะครับต้องเดินไฟก่อนถึงจะเดินฝ้านะครับทำฝ้าเดี๋ยวปูกระเบื้องก่อน การที่จะปูกระเบื้องได้ก็ต้องเคลียร์ของทั้งหมดออกนะ ก็ เนี่ยครับเนี่ยประตูหลังบ้านก็เอาไว้ก่อนนั้นได้แกะออกมาแล้วก็ได้ ออกไว้จาก หลังกระดาษเนาะ ส่วนปูนนี่ก็ เหลือกี่สอบ2 4 6เหลืออีก6นะครับฉาบน่าจะพอถ้าไม่พอก็ค่อยๆซื้อนะครับ ซื้อทีละนิดทีละนิดนะครับมันจะได้ไม่เหลือเยอะ เนี่ยเหลี่ยมห้องน้ำก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยภายในห้องน้ำ นะครับห้องน้ำก็เดี๋ยวจะเจาะที่ระบาย ทีหลังนะครับช่างบอกว่าทำทีหลังก็ได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย ตรงที่บริเวณถ้าฝนตกนะครับมันจะไม่ เท่าที่ดูเนาะมาดูตอนฝนตกแรงเนี่ย น้ำนะครับมันไม่ค่อยสาดมาจากด้านหน้าส่วนมากจะมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวก็มี หลังคานะครับ เนี่ย ผมมาดูแล้ว ทำช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมันจะได้รู้ว่า มันรั่วตรงไหนหรือว่า อะไรยังไงนะครับเวลาฝนตกแรงหรือยังไงนะครับ เนี่ยก็มาดูตาม หลังคานะครับตอนนี้ก็ ไม่รั่วนะครับไม่มีรอยรั่ว ถ้าเกิดว่ารั่วตรงไหนก็จะได้ทำการ แก้ไขนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีการรั่วเนาะ นะครับก็ค่อยๆเป็นไปทีละสเต็ปนะครับ ตรงนี้ก็ได้มีทำการนะครับนี่มาตัดหญ้าแล้ว ตอนแรกฝนตกเนาะมันรก ก็เดี๋ยวเสร็จก็เอาดินมาปรับนะครับ ปรับดินให้ มันเรียบมันเสมอเนาะ ตอนนี้มันก็ยังมีตรงที่เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ นะครับเนี่ยรอบๆก็มีแต่ต้นไม้เลย แล้วก็บริเวณด้านข้างนะครับด้านข้างเดี๋ยวก็จะทำการ ปลูกต้นไม้นู่นต้นไม้ ทำการซื้อมาไว้รอแล้ว เดี๋ยวต้องปรับดินก่อน ปรับดินตรงนู้น นะครับแล้วก็ขนของออก ก่อนที่จะทำการปลูกต้นไม้นะครับเดี๋ยวหามาไว้หลายๆต้น น่าจะทำการปลูกหญ้าด้วยมั้งตรงนี้เดี๋ยวไปศึกษาข้อมูลดีๆก่อน นะครับว่าจะ ปลูกยังไงให้มันติดเนาะหลังจากไปดูหลายๆคนนะครับหลายๆช่องแล้วเขา ปลูกไม่ค่อยติดนะครับถ้าเกิดว่าไม่ชำนาญจริงๆเนาะ นะครับใครมีความรู้ด้านการปลูกหญ้านะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเทปูนทั้งหมดนะครับแล้วก็รอบบ้าน ตรงนี้เทปูน เทปูนหมดเลย แล้วก็จะทำเป็นหลังคาจะมีห้องหลังบ้านอีกห้องหนึ่งแต่ห้องครัวจะแยกอยู่ตรงนู้นนะครับ เนี่ยเว้นออกไปสักนิดนึงนะครับตรงนี้ จากตรงนี้ไปจะเป็นห้องครัวนะครับเป็นครัวแยก เวลาเราออกมาก็สามารถเดินออกจากข้างหน้าได้นะครับมาครัวเนาะ เวลาทำกับข้าวทำอาหารมันก็จะไม่มีกลิ่นเข้าไปในตัวบ้าน นะครับมันมี เป็นครัวแยกเนาะมันจะลำบากหน่อยก็ช่วงฝนตกถ้าเกิดว่าออกมา ห้องครัวนะครับ อันนั้นก็ ไม่ใช่ปัญหาก็เดี๋ยวพกร่มเอานะครับ ค่อยๆทำค่อยๆแก้ไขไปนะครับทีละอย่างเนาะ เนี่ยพื้นที่ ด้านนี้นะครับส่วนด้านนู้นก็เหลือพื้นที่ไว้ ด้านนู้นนะครับ เพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้ สร้างหลังใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ อากาศพรุ่งนี้ว่าจะอากาศเป็นยังไงนะครับ จะได้ฉาบหรือไม่ แต่ว่าทำการจับเสียมจับอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นเหลี่ยมเนาะ ก็เรียกเสียมหรืออะไรนี่แหละนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย รอทำการฉาบอนาคตถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะมีไฟตรงนี้ ข้างละ2จุดนะครับ ตกแต่งเนาะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่ามัน ไม่ได้ก็ไม่ติดนะครับ มันต้องดูไอ้นี่ก่อน ดูการไหลของน้ำนะครับ เนี่ยตอนนี้ ก็ได้มาดูบ่อยๆนะครับ ช่วงที่ฝนตก จะได้รู้ว่าเวลา ฝนสาดหรือว่าอะไร แรงๆนะครับ มันจะได้รู้ว่า น้ำมันจะไหลเข้าไปตรงที่จะติดไฟหรือเปล่า หรือว่าไหลตรงไหนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ปกติทุกอย่างนะครับ ส่วนหน้าบ้านก็เหมือนกันนะครับ ส่วนหน้าบ้านถ้าเกิดว่ามันสาดจริงๆก็คงต้องทำไอตัว ต่อออกมานะครับทำมุกต่อออกมาด้านหน้า แต่ตอนนี้ก็ ไม่มีการรั่วซึมหรือว่าไม่มีการสาดนะครับ ก็ยังไม่ได้แก้ไข มันต้องลองเข้ามาอยู่ก่อน นะครับ มันต้องลองเข้ามาอยู่จริงๆก่อน มันจะได้รู้ว่าตรงไหนมัน ควรแก้ควรปรับนะครับ แล้วก็พื้นรอบๆนะครับ รอบๆก็จะเทหมดเลย ออกมาประมาณสัก1 เมตรนะครับ เพื่อเป็นทางเดินเนาะ ตรงนี้รอบๆ ตรงนี้เป็นห้องครัว ตรงนี้เป็น บ้านของน้องหมานะครับ จะอยู่บริเวณนี้ จะเป็นส่วนเป็นส่วนไปนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยเขาเลยอย่างเงี้ย ไม่มีบ้านของเขา เวลาเปิดประตูหน้าบ้านออกเงี้ยเขาจะวิ่งออกนะครับ เวลารถเข้ารถออกเงี้ย นี่ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเคฝนตกแล้วจะได้รีบกลับบ้านนะครับ โอเคคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม